ฝันเห็นพายุ สวัสดีครับ ในคลิปนี้ตาโอจะมาทำนายฝันแม่นๆ พร้อมเลขเด็ดท้ายคลิป ห้ามพลาดนะครับ เพื่อให้การทำนายฝันแม่นยำ ท่านควรตั้งใจให้มีสมาธิ ถึงสิ่งที่ท่านเห็นในความฝัน ว่าท่านฝันเห็นอะไร ท่านฝันว่าอย่างไร การทำนายความฝันจะได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ ถ้าท่านฝันเห็นลมพายุ พัดอย่างรุนแรง หรือถูกพายุพัดหอบไป ทำนายว่า ท่านจะหมดเคราะห์ ปัญหาต่างๆจะคลี่คลาย จะมีการโยกย้ายงาน หรือย้ายหน้าที่ รวมถึงย้ายที่อยู่ ซึ่งการย้ายงาน ย้ายหน้าที่ หรือย้ายที่อยู่ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นดีขึ้นครับ เลขเด็ดเลขเสี่ยงโชคคือเลข สามหก สามแปด สามหกแปด หกแปดศูนย์ สามแปดหก ตัวเลขทำนายฝันนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับ ขอให้ท่านโชคดี ถูกหวยรวยทรัพย์รับโชคกันทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตาโอ ขอให้ท่านกดถูกใจ และกดติดตามให้กับตาโอด้วยนะครับ ขอบคุณครับ